ตอนนี้นะครับก็น่าจะประมาณ 99%แล้วครับที่คามาลาแฮร์ริสเนี่ยเขาจะมาเป็นแคนดิเดตสู้กับโดนัลด์ทรัมป์จาก statement แล้วก็จากหลาย ๆ อย่างเนาะว่าทางไบเดนเองเนี่ยก่อนที่จะออก statement มาอำลานะว่าจะขอดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจนกระทั่งสิ้นสุดวาระก็คือเดือนมกราคมปีหน้านะครับก็จะไม่ได้ไปสู้และกับการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 ของเขา ทีนี้เนี่ยย้อนกลับมานะครับว่าฐานเสียงของ พรรคเดโมแครตเนี่ยจริง ๆ แล้วคืออะไรบ้าง แล้วก็ฐานเสียงที่น่าจะได้จากกมลาแฮร์ริสเนี่ยคืออะไรอ่ะแน่นอนละมาขนาดนี้ก็คือ ผิวสีสิจ๊ะ สาวผิวสีผู้หญิงนะ แล้วก็คนผิวสีเนี่ยก็เป็นฐานเสียงของคามาลาแฮร์ริสอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงกลุ่ม LGBTQ ตัวแม่ตัวมัมต้องมานะเลดี้กาก้าอะไรต่างๆหลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเลดี้กาก้าหรือแม้กระทั่งคนที่สนับสนุนเดโมแครตเนี่ยอย่างเช่นเทเลอร์สวิฟต์เอ้ยทำไมเขาถึงไม่ ไปช่วยทรัมป์แล้วการสนับสนุนของเซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนเนี่ยที่ดังๆเนี่ยเขาไม่กระทบงานหรอ ต้องบอกว่าอเมริกาไม่เหมือนเมืองไทยนะ ถ้าเขาชอบเขาอะไรเขาก็เปิดตัวอลังการ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นแบบอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าชอบก็สนับสนุนเลย เพราะว่าสองฝั่งนี้มัน ชัดเจนเลย แล้วก็ถามว่าจะมีแบบใครชนะขาดไหมก็ไม่มีนะครับ50-50จากโพลเอยอะไรเอยก็คืองานนี้50-50แต่ฝั่งของทรัมป์เองเขาก็ชัดเจนเขาก็บอกว่า สิ่งแรกเลยนะ ก็คือ พี่กระเทยต่างๆนะ LGBTQ ต่างๆ ก็อาจจะอยู่ไม่สุขแหละเพราะว่าหลังจากที่เขาดำรงตำแหน่ง วาสมัยแรกวันแรกเลยเขาบอกนะเขาก็จะไปจัดการนี้แหละ education zone ที่อยู่ในฝั่งของ LGBTQ ต่างๆ หลักสูตรต่างๆ ที่สอนเรื่องเพศนะเกี่ยวข้องกับ LGBTQ เขาจะไป จัดการทั้งหมดจะไปโละ เอางี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมบอกไปก็คือว่าฐานเสียงเนี่ยของแต่ละฝั่งเนี่ยก็คือชัดเจนเนาะ ก็ต้องไปลุ้นกันเนาะใครเชียร์ฝั่งไหนอะไรยังไง แต่ว่าผมเนี่ยก็เชียร์ เจ๊กามารานะเพราะว่าเห็นว่า ประธานาธิบดีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ย บินมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าบินมาเรื่องอะไรแต่พอไบเดนไอ้นี่เสร็จปุ๊บก็อาจจะมีการแบบ เจรจาถามถึงเรื่องการสนับสนุนการรบต่างๆ เพราะยังรบไม่เสร็จ รวมถึงใครตุ้มๆต่อมๆนะเซเลนสกี้นะ จาก เซเลนสกี้นะจะได้เงินไหม เขาประกาศนะ อาจจะมีแบบว่า มา โทรหานะโทรหาโจไบเดนหน่อย จะจ่ายเงินฉันหรือเปล่าอ่ะการเมืองสหรัฐก็น่าติดตามนะเธอ สนุกสนุก